สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ในเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายน วันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ ก็จะได้ราคาพิเศษทุกคนที่ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีแล้วครับ จาก ราศี มิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับ จากเรือนสหชาเข้าสู่เรือนพันธุ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ลัคนา เอาเป็นว่าคนราศีเมษดีทั้งสองไม่ได้เสียทั้งสองเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในราศีมิถุนหรือราศีกรกฎก็ตาม ซึ่งจะย้ายตั้งแต่วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นเดือนหน้านะครับ อีกหนึ่งเดือนโดยประมาณนะครับ ก็จะย้ายเข้าสู่กรกฎเนาะ แต่ว่าย้ายในกรกฎเนี่ยตั้งแต่สองตุลาคมหกแปดถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมหกแปด พูดง่ายๆนะครับ ฟังไม่ผิดก็คือสองเดือนครึ่งเท่านั้นนะครับ อยู่ในราศีกรกฎเนาะ แล้วก็จะโคจรถอยหลังกลับไปที่ยี่สิบสามธันวาคมหกแปดนั่นแหละนะครับ เข้าสู่ราศีมิถุนยังไม่ทันข้ามปีเลยครับ คือถอยก่อนถอยหลังไปข้ามราศีในราศีมิถุนเนี่ยก่อนปีใหม่อีกนะครับ นี่ขนาดปลายปีแล้วนะ คือพระฤหัสบดีอยู่ในราศีกรกฎน้อยมากนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเขาโคจรเข้าไปในเดือน มิถุนใช่ไหมมิถุนากรกฎาสิงหากันยา มันต้องไล่ตามเดือน ดังนั้นเนี่ยพอมันถอยไปมิถุน มันก็ต้องเข้ากรกฎอยู่ดี แล้วก็จะต้องมาสิงห์มากันถูกป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเดินหน้าอย่างถาวรในกลางปีหน้านะครับ ก็เดี๋ยวค่อยได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องปกติของดาวใหญ่ที่เขาจะย้ายแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจเนาะ เขาจะย้ายสองรอบนะครับ ก็คือมีการเดินหน้าเข้าไป แล้วก็ถอยหลังแล้วก็เดินหน้าต่ออย่างเงี้ย มันก็จะย้ำไปย้ำมาแบบเนี้ยครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะสำหรับคนราศีเมษและลัคนาเมษจุดกำเนิดทางทิศเหนือครับ ได้ทั้งราศีและลัคนาที่จุดเดียวกันครับตนุราศีเมษตรงนี้นะครับ ทีนี้ เรามาทำความเข้าใจไทม์ไลน์ของดาว พฤหัสก่อนนะครับ ในขณะเนี้ยเนี่ยตอนที่เราฟังเนี่ยครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมิถุนภพเรือนสหัชชะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนา คำว่าลัคนาราศีเกิดเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเนี้ยถือว่า เป็นตำแหน่งที่ดีแต่อ่อนไปหน่อยนะครับ และดาวพฤหัสบดีเองก็เป็นประซะด้วยนะครับคำว่าประเนี่ยหมายถึงปาระเกษตร คือความไม่เข้มแข็งไม่มั่นคงไม่แน่นอน เส้นประนะครับก็หมายถึงเส้นขาดขาด ขีดขีดขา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 ดขีดขีดเนี่ยเออประมาณนั้นนะก็คือพูดง่ายว่าปุบปุบปะปะชีวิตก็ เหมือนปุบปุบปะปะทำนองนั้นนะครับ ใครที่มีในพื้นดวงเกิดเนี่ยก็จะต้องไปพึ่งแต่คนอื่น ไปเกี่ยวพันแต่กับบุคคลอื่นนะครับประเนี่ยแปลว่าคนอื่นไม่ใช่หมายถึงตัวเรานะครับ หมายถึงว่าความหมายมันจะไปตรงกันข้าม พอมาอยู่ในสาชะเนี่ยก็หมายถึงสังคมและเพื่อนนะครับ เออดังนั้นก็ไม่ได้หมายถึงตัวเราเหมือนเดิมนะครับ ก็หมายถึง การเดินทางอะไรแบบนี้ครับสหชาคือการเดินทาง เราทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่โยกหน้าลัคนาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อ่อนนิดนึงตรงที่ว่าทำไมพฤหัสบดีในตำแหน่งสหชาและอ่อนเพราะว่าไม่ได้หมายถึงประนะคนละเรื่องแล้วนะ ที่อ่อนเนี่ยหมายความว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งคุณธรรมจริยธรรมเป็นดาวแห่งการเรียนรู้กฎหมายกฎระเบียบถูกไหมครับหมายถึง บุญกุศลหมายถึง วัดวาอารามอะไรประมาณนี้ครับพระอย่างเงี้ยพอไปอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยครับจะเป็นสหัชชาก็คืออยู่ในตำแหน่งของสังคมและก็เพื่อนหมายถึงอ่อนกำลังด้วยการที่เราต้องระวังเพราะว่าถ้าเผื่อเราคบเพื่อนที่มีศีลธรรมสหัชชะที่เป็นดาวพฤหัสบดีหมายถึงเพื่อนที่มีศีลธรรมเพื่อนที่มีเขาเรียกว่าเหมือนกับ เข้าหาทางธรรมยิ่งดีเพราะว่าเขาพวกเรานั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนบัณฑิตนะที่คอยช่วยเราอ่ะพาไปหาผลแต่ถ้าเราคบคนที่ ไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้าอย่างเงี้ยหมายถึงว่านิสัยไม่ได้เป็นแบบทาง เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับมีกฎระเบียบมีสิ่งต่างๆคือนอกกฎนอกเกณฑ์เอ่อทำอะไรก็ไม่ค่อยมีจะจะมีศีลธรรมเท่าไหร่อันนี้อย่าไปยุ่งอย่าไปคบกับเขาเพราะว่าเราจะถูกหลอกถูกโกงพระหัสบดีในตำแหน่งเนี้ยมักจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายเพราะหมายความว่าเราอะเข้าไปในสังคมด้วยความมีคุณธรรมเข้าไปด้วยความแบบ เอ่อจริงใจจริงจังแต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะโดนหลอกง่ายดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งสหชาจึงอ่อนกำลังแบบนี้อ่อนแบบถึงแบบนี้อ่อนหมายถึงหัวอ่อนนะครับ หมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการเรียนรู้ดังนั้นหมายถึงถ้าเราไม่เรียนรู้เพิ่มเติมเราทำตัวน้ำเต็มแก้วเราก็จะไม่ทันสังคมไม่ทันคนอื่นเขามารูปแบบไหนเราก็ไม่เราก็ไม่ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราคิดว่าตัวเองรู้แล้วเก่งแล้วฉันเรียนรู้มากพอแล้วอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้เราอ่ะ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับ ตกไม้ตายตายมาน้ำตื้นทำนองนั้นนะครับก็หมายความว่ามีความรู้ท่วมหัวแต่สุดท้ายเอาตัวไม่รอดก็เป็นไปได้นะเข้าเดี๋ยวมันจะเข้าสุภาษิตคำนี้ดังนั้นเนี่ยก็พยายามเรียนรู้คนอัปเดตข่าวสารให้ดีๆอย่าทำตัวน้ำเต็มแก้วนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวน้ำเต็มแก้วนะครับหมายถึงความรู้อะรู้ลึกรู้จริงรู้ดีแล้วก็คิดว่าตัวเองรู้ไปซะหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับนั่นก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้เวลา คือคนเมษเนี่ยเป็นคนที่ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ่อยก็จะดีนิดนึงก็คือเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆ ก็คือหมายถึงโดนหลอกก็ปั๊บๆกับอ่ะก็ก็ทีเดียวแหละอะไรเงี้ยแต่มันก็อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจอยู่ได้เรื่อยๆเลยนะเพราะเราก็ไม่ทราบไงว่า เราจะเจอใครถูกป่ะครับและอีกอย่างหนึ่งดาวมาอยู่หนึ่งปีนะตั้งแต่ สิบสามพฤษภาคมปีหกแปดเนี่ยไปถึงปีหน้ากลางปีดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่ามันก็ยังที่จะต้องมีต่อดังนั้นก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า พยายาม คัดเลือกคน คัดเลือกเพื่อน อยู่ในสังคมที่ดีอย่าไปอยู่ในสังคมที่ไม่ดีนะครับไม่งั้นเราก็จะตกต่ำไปตามสังคมนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเข้าสู่ราศีกรกฎภพเรือนพันธุซึ่งจะได้ตำแหน่งที่ดีและเด่นมากๆเลยก็คือตำแหน่ง อุดและมหาอุดนะครับ อุดหมายถึงหนึ่งราศีมหาอุดจะมีองศาอยู่ในราศีนะครับแต่มันเป็นดาวจรดังนั้นเราจึงเรียกว่ามหาอุดได้นะครับแต่ในพื้นดวงเนี่ยเราจะไม่เรียกมหาอุดง่ายๆนะครับหลายคนชอบติดคำว่ามหาอุดคำว่าอุดกับมหาอุดไม่เหมือนกันดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎเรียกว่าอุดได้ทันทีแต่ถ้าไม่ได้องศาจะเรียกมหาอุดไม่ได้นะครับหลายคนชอบเรียกติดปากว่ามหาอุดมหาอุดนะครับตามจริงไม่ใช่นะมหาอุดคือตำแหน่งสูงสุดของดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีกรกฎมีองศาบอกนะครับไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วจะบอกว่าเป็นมหาอุดทั้งหมดมันไม่ใช่นะครับ คำว่ามหาแปลว่ายิ่งใหญ่ อุดแปลว่าสูงส่งนะครับดังนั้นเนี่ยมหาอุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ สูงส่งสูงสุดสูงส่ง ในความยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เราก็ต้องหมายถึงว่าในดวงของบางคนไม่ใช่แต่ไปเรียกมหาอุดมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเอาอย่างเช่นคุณเป็น หัวหน้าที่มีหัวหน้าอีกที แล้วเราจะบอกว่าตัวเองเป็นหัวหน้าก็ใช่ก็ได้แต่คือเราเราก็มีลูกน้องปกครองถูกไหมครับแต่หมายความว่าเราไม่ใช่ตำแหน่งหัวหน้าสูงสุดไงดังนั้นเนี่ยก็ยังมีหัวหน้าต่อดังนั้นเราก็ต้องเรียกหัวหน้าของคนข้างบนว่าหัวหน้าเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นอ่าเป็นหัวหน้าสูงสุดกล้าพูดเต็มปากไหมครับเออถ้าเผื่อมีเรามีหัวหน้าอีกทีนึงอ่ะดังนั้นเนี่ยเราจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าเราคือหัวหน้าสูงสุด หัวหน้าสูงสุดก็คือคนที่ อยู่ ตำแหน่งสูงกว่าเราถูกป่ะครับสมมติสมมติดังนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยมีลูกน้องก็จริงแต่เราเราขึ้นชื่อว่าเป็นหัวหน้าก็จริงก็เหมือนตำแหน่งอุดนี่แหละแต่มีหัวหน้ากว่าเราอีกทีก็แปลว่าหรือเขาเรียกว่าหัวหน้าสายหัวหน้า แผนกอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะเป็นหัวหน้าเฉยๆ อ่าแต่ว่าอยู่ในแผนกหนึ่งแต่มีหัวหน้าแผนกอีกทีอะไรอย่างเงี้ยนหัวหน้าแผนกเนี่ยหัวหน้า ต้นสายเนี่ยเขาคือมหาอุดเข้าใจป่ะครับดังนั้นเนี่ยเราคือหัวหน้าพูดได้เหมือนกันว่าเป็นอุดแต่มหาอุดไม่ใช่มันคือหัวหน้าสูงสุดเข้าใจไหมครับดังนั้นเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับในตำแหน่งของดวงดาวอย่าไปเรียกอะไรที่มัน ไม่ถูกหลักนะครับโอเคทีนี้ดาวพฤหัสบดีในอยู่ในตำแหน่งของพันธุได้ตำแหน่งอุดเนี่ยหมายถึงการ เจริญนะครับด้วยดาวพฤหัสบดีสูงสุดเพราะว่าดาวพฤหัสบดีสูงสุดอยู่ที่ตำแหน่งอุดนะครับก็คือราศีกรกฎนั่นเองทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย มาจากเจ้าเรือน สุภากับเจ้าเรือนวินาศถูกปะ ซึ่งหมายถึงต่างถิ่นทั้งหมดเลยคนราศีเมษมัน จะไปเกี่ยวพันกับ เขาเรียกว่าต่างถิ่นต่างแดนบ่อยเหมือนกันเพราะว่าราศีเมษเป็นราศีที่ชอบเดินทางนะครับชอบท่องเที่ยวชอบ adventure นะครับดังนั้นสุภากับวินาศก็จะเป็นดาวพฤหัสบดีไปโคจรในเรือนพันธุซึ่งจะหมายถึงไม่ได้อยู่บ้านนะครับเพราะว่าพันธุนี่แปลว่าบ้านแต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะหมายถึงว่าคนราศีเมษลัคนาเมษบนโลกใบนี้มีสิบล้านหลายสิบล้านคนอ่ะพูดง่ายๆ คือหมายถึงว่าแบ่งโลกใบนี้ หมื่นล้านคน เป็นแค่สิบสองราศีอ่าคุณคิดดูว่าเลขฐานสองเองนะสิบสองเองนะหารคนทั้งโลกอ่ะคุณคิดดูว่าราศีหนึ่งจะเยอะขนาดไหน นั่นแหละแล้วหมายถึงว่าคนทุกคนต้องเป็นเหมือนกันหมดเหรออย่างเช่นมี มี พิษบางอย่างที่ไปกัดคนนึงแล้วจะต้องเป็นซอมบี้หมดทุกคนอย่างนี้เหรอครับมันมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกปะดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันมันคือสุ่ม คุณรู้จักกล่องสุ่มไหมครับลาบูบูอะครับอืมอันนี้ไม่ได้เอ่ยหมายว่าไม่ได้ไม่ได้ขายของนะแต่ พูดให้เข้าใจง่ายๆเหมือนลิซ่าจับลาบูบูอย่างเงี้ยครับ แค่โพสต์เนี่ย อ่ะลาบูบูขึ้นเลยครับราคาแล้วก็แห่กันไปซื้อกันจน เอ่อเอา off stock ไปเลยคือหมายถึงว่าหมดโซดเอาเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับว่า เอามาขายต่อซื้อมาขายต่อกันก็คือหมายถึงว่ามันมันราคาขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้ว Pop Mart ก็เริ่ม เขาเรียกว่าเหมือนกับติดตลาดมากขึ้นแล้วก็คนเริ่มรีวิวกันเยอะพวก influ ทั้งหลาย YouTube เนี่ยหรือต่อๆเนี่ยครับก็พยายามมา เขาเรียกว่ารีวิวกันเยอะแยะไปหมดแล้วก็ดาราเข้ามาเล่นจุ่มกันเต็มไปหมดเลยก็เนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่เป็นสุ่มเนี่ยคือคำว่าสุ่มสุ่มหมายถึงสุ่ม secret ก็คือจะมีตัวหายากเรียกว่า rare ตัว rare เนาะหายากตัวนี้แหละก็ก็จะคล้ายๆกับคำว่า สุ่มนะครับราศีก็คือสุ่ม สมมติว่าในลาบูบูหนึ่งชุดมีหกตัวมีหกแบบมีหกสีอย่างเงี้ยครับบางทีอาจจะแบบเดียวกันหมดเลยแต่หกสีเออนี่คือหากินง่ายเนาะคือแบบเดียวแต่หกสีเนี่ยนะครับคือพวกนี้ว่าสมมติสมมติ อ่า เขาเรียกว่ารูปแบบหนึ่งหรือกล่องหนึ่งมีหก สีแต่แบบเดียวกันหมด อ่ะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกสีอะไรอ่ะสีหนึ่งต้องมี secret นะครับมีสีธรรมดาห้าสีสีหนึ่งสี secret นะครับใครจะจุ่มได้ secret อะไรก็ว่าไปหรือบางที secret ไม่ได้ออกง่ายขนาดนี้บางทีกล่องหนึ่งเนี่ยมีหกสีแต่มีสีที่เจ็ดแต่ว่าสีเจ็ดเนี่ยแบบ เอ่อพันกล่องมีหนึ่งกล่องอะไรเงี้ยเออมีมีหนึ่งหนึ่งตัวอะไรเงี้ยมันก็จะหมายถึงว่าใครที่เป็นโชคดีหนึ่งในพันอะไรเงี้ยครับก็จะได้หนึ่งจะได้หนึ่งตัวมาอะไรเงี้ยก็ถือว่าโชคดีอะไรสมมุติอย่างเงี้ยประมาณหรือร้อยตัวมีหนึ่งตัวเงี้ยประมาณเนี้ยอ่ะก็ ก็จะได้ secret ดังนั้นคนที่จะได้ secret จริงๆที่แบบว่าได้ได้แบบ สมมติว่าได้ที่หมอดูทายได้เงินสิบล้านได้จับเงินร้อยล้านอะไรประมาณนี้ครับนี่แหละก็คือคนที่ได้ secret ไม่ได้หมายถึงทุกคนจะได้ secret นะถ้าเผื่อทุกคนได้ secret ก็ไม่ต้องทำ secret แล้วปะถูกปะมันก็คือกล่องมันก็คือธรรมดาที่เราสุ่มสีเฉยๆแต่ไม่ได้หมายถึงได้สี secret ไงดังนั้นเนี่ยสี secret ก็คือคนที่ได้จับเงินร้อยล้านพันล้านถามว่ามันจริงไหมจริงมีคนได้จับแน่ๆครับเพราะว่าถ้าเขาทายตามหลักโหราศาสตร์จริงๆที่มีสถิติมาหลายพันปีเนี่ยอันนี้คือมีจริงนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนทุกคนจะจับได้ secret ทุกคนไงเพราะมันมีอยู่แค่ร้อยละหนึ่งโอเคนะร้อยคนมีหนึ่งคนที่จะจับได้ secret นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องหมายถึงว่าคนพันคนหมื่นคนแสนคนในโลกใบนี้จึงจะได้รวยร้อยล้านสิบล้าน จับเงินได้ประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยร้อยล้านพันล้านจะได้จับเงินตรงนั้นน่ะแต่ถามว่ามีไหมมีครับแต่แค่หนึ่งใน แสนในล้านนะครับอืมประมาณนั้นเนาะเพราะคนรวยบนโลกใบนี้มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเผื่อมันเหมายกแผงได้จริงเนี่ย มันก็คงรวยกันแบบครึ่งโลกแล้วมั้งครับมันคงรวย ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วแหละถูกปะแต่คนจนกับคนธรรมดาเนี่ยรวมกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมนะรวยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบนโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเหมือน secret นะพวก secret ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะรวยกันทุกคนแล้วอาจจะไม่ใช่ตัวเราด้วย คือคือฝันได้แต่เราไม่ควรเอามาโมเมกับความเป็นจริงนะครับบางคนเนี่ยมั่นใจมากเลยว่าฉันต้องรวยฉันต้องแบบมหาเศรษฐีคือมั่นใจมั่นใจได้แต่ผมว่ามันคือความคาดหวังเกินไปนะเพราะถ้ามันไม่ได้มันก็จะเหมือนกับ ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วอันนี้ประมาณนั้นนะก็ระมัดระวังนะครับความคิดของเราอย่าไปดับสังคมเนาะอ่ะพออยู่ในเรือนพันธุก็คือหมายถึงรากฐานของชีวิตเนี่ยที่ค่อนข้างเข้มแข็งแต่ว่ามันมาจากสุภากับวินาศก็หมายถึงต่างถิ่นต่างแดนวินาศคือต่างประเทศต่างถิ่นไกลๆตัวสุภาคือการใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างต่างแดนก็หมายถึงไม่ค่อยได้อยู่บ้านนั่นแหละพูดง่ายๆ จะท่องเที่ยวจะเดินทางไป อบรมสัมมนาหรือจะไป ดูงานจะไปเรียนต่อได้ทั้งนั้นนะครับ เออเพราะพระหัสบดีเป็นดาวแห่งการเรียนต่อกันหมายถึงว่า เรียนศึกษาขั้นสูงเพราะว่าเป็นอุดเนาะก็คือการสูงก็คือหมายถึงให้ตัวเองเนี่ยสูงถีบทะเยอทะยานตัวเองขึ้นไปนะครับสุภาพนี่หมายถึงการเรียนการศึกษาได้ด้วย นะครับพระหัสบดีก็หมายถึงการเรียนการศึกษาส่วนมากผมให้ ไปในลักษณะของเวการไปอยู่ต่างถิ่นการไปทำงานต่างถิ่น หมายถึงการย้ายรกรากเลยนะครับเพราะว่าวินาศคือการทิ้งนะครับ ทิ้งถิ่นฐานจะมีคนราศีเมษและลัคนาเมษจำนวนหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ใช่ทั้งหมด จะมีการเดินทางไป ต่างประเทศกันเยอะในเดือนตุลาคมนะครับอันนี้ผมพยากรณ์ ไว้อย่างนี้เลยนะว่าส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับมันถามว่าทำไมไม่ใช่ทุกคน เราต้องไปดูพื้นดวงด้วยครับว่าพื้นดวงของเราอะเป็นคนที่ทิ้งถิ่นฐานหรือเปล่าถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทิ้งถิ่นฐานคุณจะไม่ได้เดินทางครับคุณจะอาจจะไปแค่ท่องเที่ยวในฤดูหนาวก็ได้อะปลายเดือนตุลาเนี่ยคุณอาจมันคือหนาวแล้วไงกลางเดือนตุลาเป็นต้นไปมันจะเริ่มหนาวดังนั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงการไปเที่ยวต่างต่างถิ่นต่างประเทศก็เป็นไปได้นะครับก็ high season ไงทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศก็ไปกันน่ะก็เนี่ยก็ไปได้เหมือนกันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปรกรากตลอดถูกป่ะครับไม่ต้องตั้งรกรากเสมอแต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเลยครับค่อนข้างเยอะแต่ไม่ใช่ทั้งหมด จะตั้งหมายถึงว่ามีความตั้งใจที่จะไปหรือมีเหตุที่ต้องไปนะครับไปยังต่างถิ่นไปตั้งรกรากอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าคนราศีเมษชอบ adventure อย่างที่บอกไปก็คือแบบท่องเที่ยวบ่อยนะครับก็เอาเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่คุณถูกใจอยู่แล้วก็สิ่งว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณก็จะมีความสุขกับสิ่งนี้ได้เหมือนกันเนาะถ้าอยู่ที่บ้านจะอึดอัดนิดนึงเพราะว่าภพวินาศ ภพวินาศเข้าเรือนพันธุดังนั้นเนี่ยไปเที่ยวก็จะถือว่า แก้ดวงชะตาที่ดีได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ